อ๋อสวัสดีครับสำหรับเกม Five Nights at Freddy's ภาคเถื่อน หรือ Cube Night นั่นเอง บอกให้คือหนึ่งเล่นยากมาก เพราะมันตึงตึงตึงเท่านี้วะ สวัสดี
ทำไมอะคะ ไป ลูก
เฮ้ยทำไมก็ไม่บอกโอเค ไปที่หนึ่ง เดี๋ยวนะ ให้บ้า มาแล้ว นี่เหลือไม่รอครับเฟรดดี้ครับ บอนนี่ก็ยังไม่มา บอนนี่ทำอะไรอ่ะ โอ้บอนนี่จะออก ฟิ ชิก้า โอเคชิก้า อันนี้มีถึง คืนสองผมก็จะ คืนจบเกมนี้เราก็จะมาดูกันว่ามีอะไร ดี ทำไม อืม เฟรดดี้หายไปไหนอะ ดีมากโอเคไม่มา เสร็จร้องแล้วเย่ ร้องแล้วเจอครับ แต่ใหญ่